แล้วพระเอกลูกชายหลานชายของพระคุณทุกท่านพี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรี พระเอกรูปธรรมของพระเอกนกรพรเทพพรทวี ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพระเอกนฤพล พรทวีด้วยครับ
ไม่ใช่มึง แล้วผลไม่ยาวขนาดนี้
ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับกับพระเอกขวด นฤพล พรทวีด้วยครับ รับบทบาทเป็นอังสุมา อังสุมาหนุ่มผู้นี้ซึ่งอยู่ที่วัด เริ่มเรียนวิชาเพลงดาบ ศิษย์ผู้พี่คือมินทรา ชีวิตหนุ่มเด็กวัดคู่นี้ ท่านกำลังรับชมการร้องการร่ายรำ พร้อมด้วยชุดเครื่องแต่งกายล้วนเป็นงานหัตถศิลป์ศิลปะการแสดงลิเกไทย พระเอกขวด นฤพล พรทวี และถาวรพรทวีครับ เสมิฟแอนแอนครับ ดาวตลกสร้างความเฮฮาค่ำคืนนี้ครับ
ออกแล้วครับพระเอก
ลบรอยแค้นชมให้จบบริบูรณ์
ออกแล้วครับ ฉายาพระเอกสามรอ
มีอะไรบ้างครับผม
นักลำนักร้องแล้วก็นักลืม
เฮ้ยไม่ลืม
วันนี้ลืมไหมร้องเพลง ลืม ฝากไว้ด้วยครับทางด้านร้านค้าทุกร้านครับอร่อยทุกอย่างเลย
ครับผม
ร้านลูกชิ้นนี่เลยด้านขวามือท่านผู้ชมร้านลูกชิ้นน้องวาว
น้องวาว
ร้านอื่น เนื้อหมูผสมแป้ง
ร้านนี้เนื้อหมูล้วนๆเฮ้ยไอ้บ้ามึงประกาศอย่างนั้นใครจะไปกินของเขาแล้ว
แป้งล้วนๆ อร่อยแต่อร่อยครับ
อร่อย
น้ำจิ้มเนี่ยกินแล้วต้องกลับไปกินอีก
แสดงว่ารสชาติอร่อย
หมาไม่แดก แต่อร่อย
ฝากไว้ด้วยครับผมอร่อยทุกร้าน
ครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยร้านน้ำร้านไอศครีมก็อร่อยครับ
ใช่แล้วครับพี่
นี่คือผลงานการแสดงด้านหน้าที่ที่มอบจากด้วยใจของนักแสดงพรพรรณ พรทวีพระเอกนฤพล พรทวีครับ
หัวก่อน กล่าวเกริ่นร้องกรอนจะขอ วิงว นกราบไหว้ ถ้าดีไม่พอ ต้องกราบขออภัย อย่าเพิ่งพักใจ โปรดสงสาร งานขอปลอบการจากไป ปีที่สิบเจ็ด จัดงานสำเร็จ คืนนี้ กราบขอบคุณเจ้าภาพที่แสนดี ท่านเป็นผู้มี ใจมั่น ไว้หลวงพ่อพระครู วรธรรมศาสตร์ ที่ท่านประสาทความสุข หากแม้ท่านใด มีทุกข์ หลวงพ่อคอยปัดเป่า ให้ท่าน หลวงพ่อท่านดี ไม่ธรรมดา มีอภิญญา ยิ่งใหญ่ บรรดาศิษยางทั้งหญิงและชายถึงปีก็มาไหว้ ขอพรท่าน ขอบารมีหลวงพ่อทวีคุ้มภัย ให้กับ หญิงชายขอชี้ คุ้มครองพี่น้องเรา ชาวสิงห์บุรี ขอให้โชคดี ทุกด้าน กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าวาดที่ท่านได้จัด งานนี้ จัดงานยิ่งใหญ่ ในสถานที่ หลวงพ่อท่านมีใจมั่น ท่านเป็นหลวงพ่อ นักพัฒนา ทุกอย่างท่านก็หา สร้างให้ นำความเจริญรุ่งเรืองวิไล พี่น้องเห็นได้ รอบด้าน กราบขอบคุณกรรมการทั้งหญิงและชายที่ร่วมจัด งานในคืนนี้ กราบขอบคุณแม่ครัว ขอให้สุขีเพราะน้ำใจเขานะมี มุ่งมั่น กราบขอบคุณลุงช้างนินเขียว คนนี้เชียว ช่วยชี้ ติดต่อ พรพรรณ พรทวี ลิเก สิงห์บุรี ลูกหลาน ขอบคุณ เจ๊จอบสุดสวย
เจ๊จ๊อบ
ก็ขอให้เจ๊รวยเหลือหลาย
เจ๊ถูกหวยด้วย
เป็นผู้ช่วยออกค่าใช้จ่ายจัดหา น้องชาย ดังบ้าน จะขอ อวยพร ให้เจ ร่ำรวยให้เจถูกหวย ลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง วันนี้คงไม่ทันแล้วนะ
งวดหน้าสิงวดหน้า
รางวัลที่หนึ่ง งวดหน้านี้
งวดที่ถูกคงไม่นั่ง
ขอให้เจถูกสักสี่สิบล้าน ให้ถูกลอตเตอรี่มีลาภ ให้มีคนหมอบกราบสวยเก๋ แล้วอย่าลืมคำกรอน พรของลิเก หากินร่อนเร่ ลูกหลาน ถ้านึกถึง คำพร กลอนผม จะหา เอาไปชม ขอเชิญ เสียงอาจไม่ใส ร้องสรรเสริญให้ฟังกันเพลินเพลินอย่าผ่าน จะขอ อวยพร ให้กับผู้ชมหญิงชายขอให้ท่านนั้นได้โชคดี รวมทำบุญพระป่าที่หน้าเวทีให้ท่านมีราศี สุขสันต์ ขอให้ท่านมีสุข สมโมสร ดังที่ผมนะอวยพร รำพัน
สาธุ
รับรางวัลจากคุณพี่ด้วย
ขอบคุณสำหรับน้ำใจขอบคุณ
มึงว่าจะมีรางวัลข้างเคียงไหมเมิร์ฟ
รางวัลสำหรับกำลังใจนะ
มึงก็ถามเขาดิ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับ
สงสัยไม่เฉียวว่ะพวกเรา
มึงบอกพี่เขาสิกูมีโอนคนละครึ่งนะ
คนละครึ่ง
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยสมัครทั้งวันไม่ได้สักที
มึงไม่ได้รับโออะไรนะ
ได้
อะ
อะไร โอ ที พี อะไรเหรอ
เออ
ไอ้
สมัครแม่มาตั้งแต่อี ชิมชอบใช้แล้ว
ชิมใช้ไม่ได้เหรอ
เป็นไง
ในเหี้ยอะไรละ
คุณ
ไม่ได้สักอันเลย
เจจ๊อบนะครับ
ครับ
รับรางวัล
ขอบคุณ
ผม
ด้วย
เจจ๊อบ
ขอบพระคุณมากครับผม มึงมาเดากับกูเล่นว่าตรงมีมีใกล้เคียงมีไว้เมิร์ฟ
รับรางวัลกันด้วย
ไอ้สองตัว
สองคน
สองคน
ขอบพระคุณพี่จ๊อบ ร้านดอกไม้สดครับเป็นผู้จัดหาการแสดงเก ระมอบรางวัลดอกไม้ ให้กับเด็กน้องขวด นฤพล พรทวีและสเมิร์ฟแมนนะครับและถาวรพรทวีนะครับ
เหมือนกูเป็นอะไรของมึงเลยอ่ะ
ไอ้วอนมาทำอย่างนั้นเหมือนมันเคารพไอ้เมิร์ฟมากเลยนะฮะ
ครับ เจ๊จ๊อบบอกว่าตอนแรกจะติดห้าร้อย
ทำไมอ่ะไม่ที่สองร้อยอ่ะ
ไม่น่าถามมันที่วันอะไรอ่ะ
เดี๋ยวร้องก่อนให้แม่ฟังนะพี่
อ่าโอเค
อ่ะอ่ะร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงเหรอ
อ่ะ
อ่ะเพลงก็เพลง
อ่ะอ่ะ
หวยหวยหวยรู้จักหวยกันแล้วหรือเปล่า
อ่ะยิ้ม
หวยหวยหวยรู้จักหวยกันแล้วหรือเปล่าหวยมันอะไรไม่เบาไอ้ที่ยาวๆเรียกใต้ดินที่เหมือนใบบินเรียกรัฐบาลมันกินทั้งบ้านทั้งเมือง
เอาหวยหวยหวยรู้จักหวยกันแล้วไหมเพื่อนเอาหวยหวยหวยรู้จักหวยกันแล้วไหมเพื่อนหวยมันออกต้นเดือนแล้วก็ออกกลางเดือนออกสองวันตามหาเลขกันตามวัดวาพอได้เลขมารอลุ้น
เอาลุ้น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 หวยกันเถิดน้องพี่
ลุ้นเลย
ลุ้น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 หวยกันเถิดน้องพี่
สามโมงรอหน้าทีวีไม่มัวรอลีมานั่งลุ้นไม่มัวรอลีมานั่งลุ้นหวยออกเจ็ดศูนย์เป็นลม
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
มึงจะไปลบทำไมกูเห็นมึงโพสโอ้โหตั้งหลายใบเจ็ดศูนย์น่ะ
ไอ้เหี้ยของกูที่ไหนแต่ของคนอื่นเขา
เป็นลมเลยเหรอ
โดนไปห้าพันกว่า หวยแม่งล็อก
อ๋อล็อกเลขกันเหรอ
ล็อกคอแดกพวกเราทุกงวด
เดี๋ยวขอขัดจังหวะแป๊บนะครับให้คณะกรรมการมารับพุ่มพระป่าไปได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับเชิญเลยครับ
อีกห้านาทีถ้าคณะกรรมการไม่มาเอาผมจะเอาเองครับ
ไอ้ทะลึ่ง
กราบขอบคุณเจ๊จ๊อบด้วยเจ๊จ๊อบดอกไม้สด
ครับผม
ใช่ครับผมเจ๊จ๊อบดอกไม้สดครับผม
ครับ
มึงจองไว้เลยบอกเขามึงชอบแบบไหนจะได้ไปตั้งหน้าสด
เฮ้ยไอ้บ้ากูยังไม่ตาย
จองไว้ห่าเดี๋ยวพี่เขาไม่รู้
เออพูดไม่ดีเลยมึงเนี่ย
อ่ะอ่ะกรรมการมายังครับ
ครับผมกรรมการมายังครับผม
ก็เดี๋ยวคณะกรรมการก็มายกไปได้เลยนะฮะ
มายังครับ
ครับผม
ครับผมยังไงก็
พูดถึง เรื่องวัดวาเนี่ยพี่ดีทุกอย่างเลยเนาะวัดเนี้ยดีมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ สุดยอดแล้ววัดช่องลมเนี่ย
เมื่อวันก่อนเนี่ยไปเล่นยุทธยาพี่
เออ
เชื่อไหมห้องน้ำที่นั่นอย่าให้เอ่ยชื่อวัดเลยพี่
เออ
ห้องน้ำนี่เรียงกันเป็นตับเลยเข้าไปห้องแรกพี่เชื่อไหม
ทำไม เป็นไงอ่ะ
มีขันแต่ไม่มีน้ำ
นั่น
ก็เลยปวดท้องหนักเลยเปิดห้องที่สอง
เออ
มีน้ำแต่ไม่มีขัน
เออ
พอถึงห้องสามนี่โล่งอกสบายใจเลยพี่
ทำไมอ่ะ
มีครบเลย
มีอะไร
มีขันมีน้ำมีขี้ด้วยพี่
ของมึงดี
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงเคยห้องน้ำมึงเจอห้องน้ำเก่าไหม
ห้องน้ำเก่ายังไง
ห้องน้ำเก่า
ที่มันเป็นห้องน้ำแบบรางเดียวกันน่ะ
อ๋อเคยเคย
รางเดียวกันเออ
เปิดน้ำแล้วน้ำไหลถึงกันหมด
เคย
เออ
กูเข้าห้องแรก
เข้าห้องแรก
มีคนหนึ่งเข้าห้องสาม
ห้องสาม
มีอยู่สามห้อง
เออ
พอเข้าไปปุ๊บกำลังจะล้างจะล้างอ่ะ
ปุ๊บ ถ่ายเสร็จแล้ว
ไอ้หาหาขันไม่เจอ
อ้าวทำ
เอา
ไอ้กูไม่รู้จะทำยังไงนะมันแต่มันเชื่อมกันหมดไอ้กูมองปั๊บปุ๊บเอ้ยขันลอยอยู่ห้องสอง
ไงอ่ะ ห้องสอง
กูก็ตะกวักน้ำเลย
เออ
เสียงจ๋อมจ๋อมจ๋อมอีห้องสามก็กวักขันมันกูแหละ
แย่งขันไปเดียว
แย่งขันใบเดียวจ๋อมจ๋อมจ๋อม
เออ
ไม่รู้อีห้องสองมาจากไหน เปิดก่อนแกล้เข้าเสร็จอีหาคว่ำขันไว้บนขอบอ่าง
แล้วมึงทำไงอ่ะ
กูทำไงเอาตูจุ่มอ่างแม่ไปเลย ได้ข่าวว่าพระเข้าต่อกูด้วย
เป็นไงอ่ะ
สบายใจ ลอยฟ้องขอบคุณท่านผู้ชมจะ
นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับนะครับ คุณลุงคุณนุนช้างนะครับแล้วก็เจ๊จ๊อบนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการเอา
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งอวยพร
ทำไมอ่ะ
เจ๊เขาไปไหนเนี่ย
ไปเยี่ยวไปเยี่ยว
ออกไปเยี่ยไปเยี่ยทำไมเอาเสือไปด้วยอ่ะ
เขาเสือปูลองเยี่ยว เขาก็สะอาดดีบ้า
นั่นอวยพรไม่ถูกเลยอวยพรก่อน
ครับ
เฮ้ย
นะครับก็นะครับสำหรับทีมงานเราก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับไปยังนะครับลุงช้างแล้วก็เจ๊จ๊อบพร้อมด้วยคณะกรรมการทั้งหญิงและชายนะครับพร้อมด้วยชาวบ้านวัดช่องลมนะครับแล้วก็คณะท่านแม่ครัวนะครับซึ่งต้อนรับเลี้ยงดูอาหารหวานข้าวสำหรับทีมงานเป็นอย่างดีนะครับก็ได้ย้อนรอยถอยหลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับปีนี้ก็คงจะเป็นปีที่สองนะครับที่ได้จัดหามานะครับคงหวังว่าคงจะไม่เป็นปีสุดท้ายคงจะมีปีต่อๆไปและครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับตัวเองและทีมงานก็ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะตอบแทนพระคุณท่านได้นะครับนอกจากการรำการร้องบนหน้าปูทีแห่งนี้อาจจะถูกใจบ้างและไม่ถูกใจบ้างนะครับตัวผมเองต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับตัวผมเองนะครับจึงได้ติดวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ประดิษฐานในวัดช่องลมของเรานี้นะครับขอให้จงมาปกปักรักษาไปยังลุงช้างเจ๊จ๊อบคณะกรรมการทุกท่านรวมไปถึงคณะท่านแม่ครัวพร้อมด้วยท่านผู้ชมที่มาในคืนนี้ทุกท่านนะครับให้จงพบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินขอให้ไหลมากองคิดทองให้ไหลมาเทมาดังแม่คงคาไม่ขาดสายจะไปเหนือมาใต้แคล้วคลาดจากพยันตรายใดๆทั้งปวงขอทุกท่านเจริญด้วยพรคุณพระอายุวันนะสุขภละปฏิทานธนสารสมบัติทุกประการเถิดครับ
สาธุใครปรบมือใครถูกหวยครับ ไม่เข็ดนะไม่เข็ด อ่ะและสิ่งที่พิเศษครับงานนี้เจ๊จ๊อบบอกแล้วลิเกทุกคนนะฮะ
ครับ
ทำไมพี่
ครับ
นอนกันดึกตื่นตื่นเช้า
ตื่นเช้า
เออ
กลัวสุขภาพจะไม่แข็งแรงแจกลังนกคนละคนละลัง
มันต้องอย่างนี้
คนละลังเลยเหรอ
ดูแลสุขภาพลิเก
ลังนกแท้
ไอ้เมิร์ฟขวดคนละขวดก็เยอะแล้วนะ
ลังนกแท้คนละลังครับเจ๊จ๊อบครับ
น้ำไม่ยำหนังอะไรหนังหมู
หนังหมู
กับน้ำพริกมา
สุดยอดเลยอะ
อย่างนี้เลย
ใจดีเอาหลังนกมาให้
พี่ขวดได้ยัง
เอาลังนกมาให้ด้วย
ด้วย
พี่ขวดได้ยัง
ยังเลยครับ
เอาไปเอาไป
เออมามา
ลังนกคนละลัง
จะได้กินสัก
ลังนกแท้ เจ๊จ๊อบให้
นี่เดี๋ยวกูถามคำหนึ่ง
เดี๋ยว
ฮะ
จะแดกตรงไหนเนี่ย
ต้มต้มแกสางเฮ้ยนี่แท้นะเนี่ย
มึงรู้ยังไงแท้
ไข่ยังอยู่ในนี้เลยเนี่ยเอาป่ะ
มึงไปเอาเขามายังไงเนี่ย
ไอ้เวรกูนึกว่าลังนกเป็นตัวขวดเป็นเออ
เออ
อันนั้นแพงแดกอันนี้ไปก่อนหวยกิน เจ๊จ๊อบบอกอืม
ปะโถหวยนี่มันเป็นเขาเรียกว่าให้ซื้อแค่พอแบบว่ารอลุ้นให้สนุกสนุกอย่างนี้
ใช่ เออ
อย่าเป็นหมกมุ่นอะไรขนาดนั้น
แหมว่าพวกกูจะหมกมุ่นมึงก็สามแปดสามพันคูณสามพันเลยนะ แพงซะเยอะเลย
กูกูคิดว่าจะออกคันนี้เลยดีสืบไปออกอีกคันหนึ่ง
เออ
อืม
อีกคันหนึ่งทะเบียนอะไร
สามศูนย์สามศูนย์ไงไปซื้อแปดสามแปดสามซะได้
เออ ใช่อืมสบายใจทะเบียนกูไอ้เหี้ยไม่เฉียวสักตัว
ทุกวันนี้นะฉันไม่อยากจะคุยหรอกเพื่อน
ลุยเลย
ทำไม
เราสามคนจะเป็นเพื่อนกันมาร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนในสำนักแห่งนี้แต่แกจำได้ไหม
อืม ว่า
เมื่อก่อนเนี่ยพี่ชายฉันเคยร่ำเรียนอยู่ด้วยกันแต่พี่ชายเรียนจบไปก่อน
ได้ดิบได้ดีแล้ว
ตอนนี้ได้ดีไม่ดีเป็นทหารอยู่ภายในเมืองแต่พี่มินทานะเขาบอกไว้บอกว่าถ้าหากอังสุมาเอ้ยหากแม้ว่าเองร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้น
อืม อืม
มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองเขาจะพาเป็นทหาร
จริงป่ะอ่ะแล้วมึงรออะไรอ่ะ
จริง ก็วันนี้ฉันตั้งใจไว้แล้วไปกราบลาหลวงพ่อไว้แล้วฉันจะไปหาพี่ชายฉันไปเป็นทหารภายในเมือง
เฮ้ยไปด้วย
เออ
ใครจะไป
ไปดิ
มึงไปไหนกูไปด้วย
แล้วใครจะอยู่ดูแลหลวงพ่อ
ไม่เป็นไรหรอก
ถ้างั้นก็รีบไปกันดีกว่าเพื่อนไปหางานทำในเมืองมีโอกาสได้ดีพี่ดีแล้วค่อยกลับมาตอบแทน
ไป โอเค
จัดแจงแต่งกายเออเออเออ มีได้ช้า อันตัวเรา จะมุ่งหน้าเออ หาช้าไม่
อังสุมาพร้อมด้วยเบิร์ดแบรบอร์ด
เออ
เดินทางเข้าสู่เมืองหลวงเพื่อไปหาพี่มินทาจะได้พาไปเป็นทหารในเมือง
เออ ไม่รอรีรำไรเออ ตั้งใจว่าไปหาพี่มินทราเอยอังสุมาเจ้า
ไปรีบไปหาพี่ชายกันดีกว่าเพื่อน
รอเขาหลับแป๊บ
ขอเสียงปรบมือนะกับการร่ายรำนุ่งผ้าตั้งท่าเชิด
ครับผม
จากพระเอกนฤพล พรทวี การร้องการรำครับ เราจะอนุรักษ์แบบฉบับลิเกไทยไว้
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับผมกับพระเอกหน้ามนพระเอกนฤพล พรทวีคนนี้
มีงานครั้งหนึ่งคราวใดติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่สาม
อีกหนึ่งเบอร์ครับ
หรือจะโทรไปที่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม สาม ห้า สาม หก
สำนักงานบ้านพักอยู่ที่
อยู่ที่เดียวกับพระนครพรเทพพรทวีเลย
ไม่ไกลจากตรงนี้
ครับผม
ติดตามแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ด้วย
ครับผมเข้าไปที่นฤพล
ชื่อ
พรพรรณ พรทวี
ครับ
ฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยกดกระดิ่งกด subscribe ด้วย
ครับตอนนี้เรามีโหวตนะครับ
กดยังไงพี่
รักนฤพลกดหนึ่ง
กดหนึ่ง
รักน้องเจนกดสอง
กดสอง
รักถาวร
กดอะไรพี่
กดชักโครกทิ้งไปเลยครับ
ไอ้บ้าคนไม่ใช่ขี้ มึงนี่ปากไม่ดี
บทบาทการแสดงจากทีมงานร้านสาวเพชรนกรพรเทพพรทวีพระเอกนฤพล
ไป
พรทวีครับ
มึงลำยังไม่ลืมดอกไม้อีกเหรอเนี่ย